Two hearts slowly breaking, living the highs and lows.
เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ID FIFA Online 4 นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ID หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจและก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
อ่ะมาครับผมมาพบการรีวิวตำนานกันอีกรอบแล้วนะครับเป็นคนท้ายๆของจริงแล้วนะครับที่จริงเนี่ยผมอยากทำคนนี้เป็นคนแรกๆเลยนะครับแต่ว่ามี channel หลาย channel เลยนะทำไปแล้วนะครับเราก็เลยจับคิวเขามาอยู่ท้ายๆครับแต่ จะไม่ทำก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในตำนานที่ผมเนี่ย ชอบนะแล้วก็แบบโหคิดเลยแหละว่านักเตะคนนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนบนโลกก็ได้ครับเก่งมากเป็นคนที่ เล่นบอลด้วยมันสมองอย่างแท้จริงเลยนะครับนั่นก็คือชาบีเฮอร์นันเดสนั่นเองนะครับกัปตันนะฮะบาร์เซโลนาในชุดยิ่งใหญ่นะแล้วก็พาทีมชาติสเปนนะครับครองโลกนะครับอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเลยนะเกือบประมาณ6ปีนะครับเพราะว่ายูโร1รอบฟุตบอลโลกแล้วก็จบด้วยยูโรอีก1รอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักตำนานนักเตะนะที่แบกสเปนแล้วก็แบกบาร์เซโลนาไว้เลยนะครับแต่ว่า กับบาร์เซโลนาเนี่ยต้องยอมรับว่าเมสซี่เนี่ยหรือว่าตัวรุกตัวอื่นอาจจะดูโดดเด่นนะแต่ชาบี้เนี่ยเป็นข้อยกเว้นเลยฮะคือ มีคนกล่าวถึงเขาตลอดนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับชาบี้เฮอร์นันเดสครับ ดู stat ครับ FP 25 เนี่ยถ้าถามผมนะถือว่าสูงนะสำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวแบบ จากแจกจ่ายบอลแบบนี้นะครับตัวห้องเครื่องแบบนี้นะครับส่วนสูง 170 เซนครับน้ำหนัก 67 กิโลกรัมรูปร่างมาตรฐานนะครับถนัดเท้าซ้าย 4 เท้าขวา 5 skill move 4 ดาวเอาจริงมาผมว่าชาบี้เนี่ย นั่ง5ดาว6ดาวก็ไม่น่าเกลียดเลยนะเท่าที่ดูเนี่ยคือแบบโอ้โหผมได้ดูบ่อยครับช่วงนั้นแมนยูเจอกับบาร์เซโลนาอะไรเละตลอดสู้ไม่ได้นะฮะเจอทีไรก็ยับครับและเห็นชาบี้เนี่ยโอ้โหเอาคนเดียวเนี่ยเรียกได้ว่าชัมชิ่งกับอิเนสตาอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นดูโอที่แบบ เอาแมนยูอยู่เลยครับ แล้ว skill ที่มีครับ finesse shot ครับ playmaker ครับ outside foot shot swerve นะครับแล้วก็ shooting chip shot นะครับมีส่งสั้นนะที่ดีมากนะครับยิงไกลก็ถือว่าใช้ได้นะ ส่งไกลดีมากนะครับยิงโค้งกับฟรีคิกก็ถือว่าดีมากครับ ควบคุมบอลดีมากสมดุลดีมากนะครับแล้วก็ควบคุมอารมณ์ดีนะครับความอึดโอเคมากๆเลยนะครับเกมรับก็ดีนะอาจจะหม่งได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาตัวเล็กนะครับแต่ว่า พวกประกบตัวเข้าปะทะเข้าสกัดอะไรพวกนี้100 กว่าหมดเลยนะสไลด์ก็เกือบร้อยสไลด์ก็เกือบ100นะครับถือว่า จับไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรับก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าเรื่องความเร็วอะไรพวกนี้ก็อาจจะน้อยไปนิดนึงครับสำหรับ เจ้าชาบี้เองนะถ้าเกิดเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับแต่ถ้าถามว่า เล่นเกมรุกเนี่ยความเร็วเป็นไงบอกเลยนะครับว่าใช้ได้นะครับเพราะว่า เวลาเราเลี้ยงไปเนี่ยเราต้องไปเจอกองหลังกองหลังมันช้ากว่ากองหน้าอีกฝั่งอยู่แล้วไงผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเอามาเล่นตัวรุกอ่ะ มันยังพอเลี้ยงแบบ โอเคนะเป็นตัวที่ไม่มี skill เลี้ยงบอลนะครับแต่บอกเลยว่าเลี้ยงบอลโคตรโหด อาจจะ skill move ไม่โดดเด่นนะแต่บอกเลยว่าเลี้ยงบอลโหดจริงนะครับบอลติดเท้าแบบโอ้โหยังกับเอากาวทาเท้าไว้เลยนะครับ มาดูแผนกันดีกว่าครับสำหรับชาบี้นะครับ ผมต้องการ ให้เขา มีส่วนร่วมกับเกมรุกเยอะมากนะเพราะฉะนั้นจะจับได้ตำแหน่ง CF นะครับแต่ว่า ตำแหน่งที่แนะนำนะ CM นะครับเนี่ย CM ได้หมดเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ CDM นะผมไม่แนะนำเพราะว่ามันต้องแบบคอยดักลูกโหม่งบ้างซึ่ง ถ้าจับมายืน CM กับ CDM มันดักลูกโหม่งไม่ค่อยดีไงแต่ถ้าถามว่าชาบี้เล่นเกมรับดีไหมดีนะเป็นตัวที่ เล่นเกมรุกก็โหดสัตว์อยู่แล้วนะครับเกมรับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะอาจจะแบบไม่ได้เท่าพวกเกมรับอาชีพนะครับแต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับชาบี้เฮอร์นันเดสนะในเกมรับนะครับ แท็กติกอะไรก็ อ่ะแป๊บหนึ่งแล้วกัน นี่เหมือนเดิมครับก็คือเน้น pressing นะแล้วก็ลูคัส เฮอร์นันเดสครับตัวนี้ก็เก่งใช้ได้นะหาช่องได้ว่าสุดจัดเลยนะครับมี skill หาช่องด้วยนะโทษนะมี skill ทำลายกับดักล้ำหน้าด้วยนะครับเป็น hidden skill นะคือเราจะไม่เห็นนะครับ แท็กติกทีม ประมาณนี้ครับเท่าเดิมเลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่หลังจากจบ Generation Icon นะครับเราจะเปลี่ยนเป็น Gen ไปแล้วกันนะจะได้แบบเข้ามือกันง่ายๆหน่อยนะครับ มาพูดถึงประวัติเอาจริงๆก็ถ้าไม่ต้องพูดถึงอะไรมากครับบาร์เซโลนาครับ เท่านั้นเองฮะ <laughs> เป็นมิสเตอร์บาร์เซโลนาคนหนึ่งเลยนะครับเนี่ยประวัติน้อยมากครับอยู่บาร์เซโลนามาประมาณแบบ17ปีนะครับแล้วก็ไปอยู่กับอัลซาดครับในลีกตะวันออกกลางอีก4ปีนะแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นโค้ชให้กับอัลซาดนั่นแหละคือตอนแรกเนี่ยมีข่าวนะว่า ชาบี้เนี่ยจะกลับมาเป็นโค้ชให้กับบาร์เซโลนานะครับในตอนที่เขาแบบเพิ่งปลดคนล่าสุดไปนะแต่ว่ากลายว่าเขาแต่งแบบคูมันเข้ามานะแต่งตั้งคูมันเข้ามานะครับชาบี้ก็ต้องรอต่อไปแต่มีข่าวว่าถ้า คนนั้นน่ะผมจำไม่ได้คนที่ เอาเป็นว่าประธานสโมสรคนหนึ่งที่แบบเคยเป็นมาแล้วแล้วเขามาเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งอ่ะ เขาชูนโยบายว่าถ้าเกิดเขาได้ขึ้น นะเขาจะเอาชาบี้มาเป็นโค้ชแล้วก็จะเซ็นสัญญาเมสซี่อยู่ต่อให้ได้นะครับก็ ถือว่าได้ใจไปเหมือนกันนะแต่ก็ยากนะครับไม่มีอะไรจะการันตีได้นะว่าต่อให้ชาบี้กลับมาเป็นโค้ชเมสซี่จะอยู่ต่อนะครับผมเชื่อว่าแฟนบอลบาร์เซโลนาบางส่วนก็ต้องทำใจบ้างแล้วนะอย่างผมเองเนี่ย ไม่ใช่ดิอย่างผมนะมองจากไม่ใช่แฟนบาร์เซโลนาเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ เอาจริงๆนะ ผมมองว่าเป็นไปได้มันออกได้หมดเลยครับไม่ว่าจะซ้ายจะขวานะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเมสซี่เนี่ยเข้าอยู่ในกฎบอสแมนแล้วนะครับคือ สัญญาน้อยกว่า6เดือนสามารถเซ็นเปิดตัวกับทีมใหม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เปิดตัวอะไรออกมานะเขาอาจจะแอบแอบเซ็นแล้วก็ได้หรือว่าอาจจะรอดูท่าทีของสโมสรอยู่ก็เป็นได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็กิมมิคเรื่องนึงคือดูโอของเขาครับอิเนสตานั่นเองนะครับกิมมิคสองคนนี้คือเขาจะใส่เบอร์เสื้อสลับกันอย่างในสโมสรใช่ไหมชาบี้ใส่เบอร์6อิเนสตาใส่เบอร์8นะครับแต่ถ้าเกิดสลับไปเล่นในทีมชาติก็จะเป็นชาบี้เบอร์8อิเนสตาเบอร์6นะครับเพราะว่าเขาอยากสลับกันใส่ นะผมเคยนั่งอ่านนั่งฟังอยู่นะครับก็คือแบบ อิเนสตาอยากใส่เบอร์6แหละแต่ว่าเขาไม่อยากแบบทับทางรุ่นพี่นะก็เลยให้ชาบี้เนี่ยใส่เบอร์6ไปแต่ว่าทีมชาติเนี่ยเขาขอ นะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นกำลังหลักคู่กันเลยนะไม่ว่าจะเป็นสเปนนะครับหรือว่าบาร์เซโลนานะมาตัดเกรดกันครับสำหรับทั้ง <laughs> จะพูดว่าอิเนสตายังไม่มานะ ไอคอนยังไม่มานะโหอดใจรอนิดนึงนะผมว่า อิเนสตาเนี่ยถ้าถามผมนะเทียบกันเลยนะเป๊ปกัวเดียล่าชาบี้อิเนสตาผมว่าอิเนสตาคือสุดที่สุดละเก่งมากเก่งที่สุดนะแต่ถ้าเกิดแบบมันสมองเพียวๆอ่ะ ผมให้ชาบี้แต่โค้ชอย่างเป๊ปกัวเดียล่าคือได้เรื่องแบบสภาพจิตใจอ่ะแล้วก็แบบมันสมองเหมือนกันนะครับความเร็วครับตัดเกรดเลยดีกว่าเข้าเรื่องฮะความเร็วเอาไป5ครับเอาจริงนะถึงแม้ว่าชาบี้เนี่ยในชีวิตจริงเขาจะไม่ได้โดดเด่นเรื่องความเร็วมากแต่ว่าด้วยสไตล์การเล่นของเขาเป็นคนที่คิดล่วงหน้าแบบเยอะมากนะทำให้การเล่นบอลของเขาอ่ะจะน้อยจังหวะแล้วก็ออกบอลเร็วมากนะครับแต่พอมาในเกมนะเอาจริงๆอ่ะมันก็แบบมันไม่เหมือนตัวจริงหรอกคือมันเร็วอ่ะมันไปมันเนื่องจากมันตัวเล็กด้วยแหละมั้งทำให้มันดูคล่องตัวนะครับบอลก็ติดเท้าแล้วก็เลี้ยงบอลค่อนข้างง่ายเลยนะสำหรับชาบี้นะครับการจบสกอร์5ดาวครับให้โอเคนะให้โดดเด่นเลยนะครับเป็นคนที่ยิงประตูเนี่ยยิงลูกปั่นยิงลูกหลังเท้าเนี่ยได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับความแข็งแกร่ง4ดาวครับ เบียดปะทะเขาสู้ไม่ค่อยได้นะแต่ก็ไม่ได้ล้มง่ายขนาดนั้นนะครับถือว่าถ้าโดนเบียดจากมุมที่ได้เปรียบเนี่ยไม่ค่อยล้มแต่ถ้าเกิดมาในมุมที่เสียเปรียบเนี่ยยังไงก็โดนนะครับแต่เรื่องเล่นเกมรับเนี่ยโอเคนะหมายถึงว่าต้องไปเล่นแบบไล่เสียบเขาอะไรพวกนี้ชาบี้เล่นได้ดีนะครับแบบตัดบอลวิ่งอ่านเกมแล้ววิ่งดักจังหวะล่วงหน้ามีให้เห็นบ้างนะครับ AI เอาไป6ดาวครับเป็นคนที่แบบฉลาดมากจ่ายบอลดีมากเอาจริงๆเนี่ยถ้า patch เนี้ย gameplay มันเล่นง่ายเหมือน patch ก่อนนะผมบอกเลยว่าชาบี้เนี่ยโคตรโหดโหดมากนะครับเป็นคนที่แบบโห assist กระจายแน่ๆเลยนะถ้ามาใน patch ก่อนนะครับ ท้ายที่สุดเรื่องของความคุ้มค่าเอาไป5ดาวครับโอ้โหคือแบบเฝ้ารอกันมา นานเลยแหละสำหรับชาบี้นะใครที่เป็นแฟนแบบบาร์เซโลนานะครับอยากจัด full สเปนนะครับอยากจัด full บาร์ซ่านะครับ ชาบี้ราคาโอ้โหก็ถือว่าแรงแหละ 60,000M นะครับถือว่าโหเลยนะผมเองก็ไม่มีปัญญาซื้อนะครับแพงขนาดนี้ เรียกได้ว่าเก็บตังค์ไปแล้วกันนะแล้วก็รอเปิดได้นะครับเอาใจช่วยนะเอาล่ะเดี๋ยวไปดูความโหดของเจ้าชาบี้นะครับในเกมกันเลยดีกว่าว่าตัวจริงในเกมนะจะโหดโหดมากขนาดไหนครับไปพบกับไฮไลท์กันเลยครับเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของชาบี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมจับชาบี้มาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับซึ่งถามว่าเล่นได้ไหมผมบอกนะว่าเล่นได้นะครับ แล้วก็จะได้ใน Impact ในเรื่องของเล่นเกมรับด้วยนะคือเป็นตัวที่ เข้าประทะนะครับ เข้าสกัดในการแย่งบอลทำได้ดีมากเลยนะ แต่ว่าอาจจะเรื่องลูกกาอากาศอะไรเงี้ยไปตรงไปตัดอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะฮะน่าจะมีลูกมงฮะให้เห็นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เรื่องของการ create เกมครับ เรื่องการจ่ายบอลนะผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยโหน้ำหนักการจ่ายบอลทิศทางอะไรพวกเนี้ย เป๊ะมากนะครับ แล้วก็ชอบมากครับ เอาจริงๆคนที่ ทำได้ในระดับนี้เนี่ยในเกม FIFA Online 4 เนี่ยมีน้อยคนมากเลยนะ เอาที่พอนึกออกนะ กาก้ากับโรนัลดินโญ่ไอคอนระดับนี้ครับ คือเป็นคนที่จ่ายบอลน้ำหนักดีมาก ทิศทางดีมากนะครับ perfect อะเรียกได้ว่าแบบโอ้โห จ่ายบอลได้แบบงามยดย้อยมากนะครับ แล้วก็ดูฮะ หาช่องครับ สอดมายิงด้วยซ้ายข้างไม่ถนัดก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ ครบเครื่องอะถึงแม้ว่าชีวิตจริงเขาจะเป็นตัวแบบห้องเครื่องที่ลงต่ำไปอีกสักหน่อยก็ตามนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยต้องยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับด้วยซ้ำนะครับ คือเกือบๆจะไปถึงแบบ ตำแหน่งของบุสเกตอยู่แล้วอะแต่พอมีบุสเกตเข้ามาชาบี้ก็ได้ยืนสูงขึ้นนะครับ ใต้อินเนสตามานะ พอในเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าจะจับไปยืนต่ำมากเนี่ย ผมว่า เอาจริงๆตำแหน่ง CM น่ะเป็นตำแหน่งแบบมาตรฐานแล้วกัน แต่ถ้าจะให้แนะนำนะผมว่า CAM ครับ ผมว่าเหมาะสุด เพราะว่าเราจะได้ประโยชน์จากเรื่องลูกจ่ายนะครับ อย่างเต็มที่เลย แล้วก็จะมีทีเด็ดจากการยิงแถว 2 ด้วย เป็นคนที่มี finesse shot นะครับ มีทั้ง playmaker นะครับ มีทั้ง finesse shot นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการยืนในคู่ตำแหน่งแบบหลังศูนย์หน้าอะไรเงี้ย มันจะทำผลงานได้แบบได้เป็นอย่างดีอ่ะ คือนอกจากคู่แข่งจะต้องคอยระวังลูกยิงไกลของเราแล้วนะครับ ยังต้องคอยระวังลูกจ่ายของเราด้วย คิดดูว่ามันจะปั่นป่วนขนาดไหนฮะ และดูครับ นอกจากใช้คำว่าอะไรดี นอกจากจะ สร้างสรรค์นะครับ หาตำแหน่งจ่ายบอลให้เพื่อนได้ดีแล้วเนี่ย วิ่งหาช่องครับ ยังกระสูนหน้าครับ คือโอเคแหละ มันอาจจะไม่เท่ากองหน้าตัวท็อปๆอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ เชื่อนะครับว่าเป็นกองกลางตัวหนึ่งที่หาช่องดีมากครับ แล้วดูแต่ละช็อตนะ ให้อารมณ์เดียวกับ เหมือนคลิปปีแลสเลยครับ คือ คิดว่าถ้ามาใน patch ก่อนหน้านี้ที่แบบจ่ายบอลแบบเวอร์ๆหรือว่าปั่นเวอร์กว่านี้หรือว่าลูกโหม่งเวอร์กว่านี้ผมบอกเลยว่าไอคอน gen นี้น่าจะโกงแบบมากๆหลายๆตัวเลยนะครับ อย่างชาบี้เนี่ยโอ้โหคือมีช็อตน่าเสียดายหลายช็อตมากๆนะ เป็นตัวที่แบบ killer pass จ่ายบอลแบบทะลุหมดละ ผ่านกองหลังแหกกระเจิงหมดละ แต่พอไปเหลือตัวตัวกับผู้รักษาประตูอะไรอย่างเงี้ย การว่าการ1-1กับผู้รักษาประตูมันทำได้ยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช็อตตรงนั้นน่ะที่มันจะแบบสวยสมบูรณ์แบบมันก็อาจจะหายไปนะครับ อาจจะได้เป็นแบบ ช็อตดูการจ่ายดีๆแทนนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้จบด้วยประตูเสมอไปนะ ก็โอ้โหสร้างความลำบากไม่ใช่น้อยเลยนะครับ เรื่องของความเร็วครับชาบี้อลองโซเนี่ยถือว่า เอาจริงๆเนี่ยในเกมนะใช้คำว่าในเกมนะครับถือว่าเป็นคนที่มีความเร็วดีเลยนะครับเป็นคนที่วิ่งเร็วในระดับหนึ่งเลยแหละอาจจะไม่ถึงขั้นปีกตัวจี๊ดแต่ถ้าเกิดเทียบกับตำแหน่งใน CAM ที่แบบใช้ลูกจ่ายได้ดีขนาดนี้ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่เร็วมากๆตัวหนึ่งแล้วครับถ้าเกิดเทียบกับพวกกาก้าแล้วนั้นมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะอาจจะ drop ลงมา พอประมาณเลยแหละแต่ว่าเนื่องด้วยตัวมันเล็กครับแล้วก็คล่องมากๆนะทำให้เขาดูไม่อืดอาดด้วยแหละครับ นี่ฮะจังหวะ killer pass จังหวะจ่ายให้เพื่อนเนี่ย แบบสร้างโอกาสให้เพื่อนสวยๆ2ช็อตนะแต่ว่า ทำไม่ได้ครับน่าเสียดายจริงๆนะ เรื่องความแข็งแกร่งครับตัวเล็กก็จริงนะครับ แต่ว่าสมดุลมันดีนะครับเป็นคนที่ค่าสมดุลแบบแดงแป๊ดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยล้มเลิ้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ล้มยากอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะถ้าเกิดโดนเข้าแบบ tackle แรงๆอะไรพวกเนี้ยมีหลุดเสียบอลอยู่แล้วนะครับสำหรับ สรีระที่มันแตกต่างกันมากนะคือแบบสูง170เองอะ ทีเนี้ยถ้าเกิดโดนกองหลัง190วิ่งมาชนครับยังไงก็กระเด็นครับต่อให้จะสมดุลดีขนาดไหนก็ตามนะครับยังไงก็ต้องมีเสียหลักแล้วก็แบบจังหวะแบบบอลกระฉ่งกระฉอกอะไรพวกนี้เป็นธรรมดานะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะ นี่ฮะจังหวะแบบดึงรอเพื่อนครับแล้วค่อยจ่ายเพื่อนเห็นไหม ทำได้ดีนะจังหวะแบบนี้ครับชาบี้เนี่ยคือเป็นคนที่แบบเป็น conductor ได้เลยนะครับ เป็น ยังไงดีล่ะถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนบาร์เซโลนานะ ต้องซื้อครับยังไงก็ต้องซื้อผมถ้าเกิดถามว่าเทียบกับเป๊ปกัวเดียล่าเนี่ยผมว่าตัวนี้เก่งกว่า คืออย่างเป๊ปเนี่ยคือเขาออกแนวเป็นมิดฟิลด์ตัวรับด้วยแหละแต่ชาบีนี่คือแบบโอ้โหแบบสร้างสรรค์เกมรุกนะครับ การทำประตูการจ่ายบอลให้เพื่อนเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่แตกต่างนะครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นแฟนบาร์ซ่าจริงเนี่ยก็ซื้อทั้งคู่ครับ <laughs> ง่ายๆง่ายๆแต่เงาๆครับยังไงก็ต้องมีทั้งคู่อยู่แล้วนะชาบีเป๊ปกัวเดียล่าครับ แต่เพราะว่าเป๊ปเนี่ยผมจำไม่ผิดราคาไม่น่าแพงมากอ่ะคืออาจจะแบบ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มถูกแต่ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มกลางๆละ ไม่ได้ถือว่าแพงอะไรนะครับสำหรับเป๊ปกัวเดียล่านะอ่ะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะเป็นถึงคิวของลูคัสเฮอร์นันเดสแล้วนะครับ ก็ใครรออยู่ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดอยากดูคลิปคนไหนต่อไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะครับถ้ายังไงคนกดไลค์เยอะก็จะทำให้ดูเหมือนเดิมครับผมก็วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ